สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้หนุ่มน้อยเลือดร้อยลูกกำพร้ามาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเฮาเป็นงัวโครงสร้างดีครับพี่น้องครับแต่ว่าแม่เพิ่นขายไปเวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นแม่เพิ่นโตใหญ่นะครับโครงสร้างดีแฮงแต่ว่าลูกตัวผู้เขาบ่เอาไปนำครับพี่น้องก็เลยนะครับอ่าเป็นลูกกำพร้าซ้ำพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาหลักพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ผมขอย่นย่นนะครับ
เก้าพันห้าร้อย นะครับพี่น้องออกค่าส่งเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับฟังบ่ผิดครับย่นย่นหนาหนาๆอนาคตโครงสร้างดีแฮงครับ เก้าพันห้าร้อย บาท พี่น้องออกค่าส่งเองนี่ครับหนอกกำลังขึ้นหนอกกำลังมาแผ่นหลังตรงแผ่นหลังกว้างครับพี่น้องครับพวงข้อหนาบรามันจ๋าเลยครับพี่น้องครับอนาคตดีครับพี่น้องเอาไปพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้แน่นอนครับผู้ใดสนใจก็โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ตอนนี้น้องอายุ สี่ถึงห้า เดือนครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเกียร์เอาบ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับนี่โครงสร้างดีๆแบบนี้ อนาคตแบบนี้จัดเลยครับ พี่น้องมาเบิ่งตอนเพิ่นย่างนี่แหละครับแห่งสง่างามแห่งย้วยแห่งย่นครับ